สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับสนามศุภชุดกีฬาพูสปอร์ตนะครับวันนี้ก็จะมารีวิวเสื้อพร้อมจะส่งครับพิมพ์เย็บเสร็จแล้ววันนี้นะครับก็ทั้งหมด3ทีมนะครับมีทีมไหนบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะครับเริ่มกับทีมแรกเลยทีมนี้ครับเสื้อฟุตบอลพิมพ์ลายครับผมลวดลายก็จะลูกค้าออกแบบได้นะครับมีทั้งหมด3สี3โทนนะครับนี่อันนี้เสื้อประตูสีเขียวกับสีส้มเนี่ยอันนี้คือเสื้อประตูนะครับส่วนเสื้อผู้เล่นก็จะเป็นสีนี้ฟ้าขาวเนี่ยเดียวนี้ครับนี่เสื้อผู้เล่น
อ๋อฟ้าขาวก็สวยนะคะ
ฟ้าขาวนี่ครับเสื้อผู้เล่น นี่นะครับลวดลายก็แบ่งโทนครับครึ่งซ้ายครึ่งขวา อันนี้ด้านหลังนะครับนี่
ฟอนต์จะเป็นสีทอง
ใช่ครับฟอนต์เป็นสีทองครับ ฟอนต์อันเรื่องนี้เดี๋ยวเราส่งแบบให้ลูกค้าเลือกครับมีแบบให้เลือกฟอนต์อยู่ประมาณ เกือบ200แบบครับมาดูก่อนตัวนี้ครับสีเขียวเสื้อผู้รักษาประตูครับคนที่1ก็ออกโทนเขียวสีเขียวนะน่ะสีเขียวแหละ
เขียวอ่อนกับเขียวเข้ม
ใช่ด้านขวาก็โลโก้ทีมไม่ใช่โลโก้เบอร์อันนี้ ของพิเศษนะครับเบอร์1ครึ่ง เบอร์1ครึ่งนะไม่รู้ว่าควบครึ่งหรือว่าเบอร์1ครึ่งนะครับ ก็ <laughs> ซ้ายก็คือโลโก้ทีมแล้วก็สปอนเซอร์หน้าอกนะครับ ไก่ย่างยายแมนใช่ไหม
ใช
ร้านไก่ย่างยายแมนนะครับแพรกษาซอย2นะครับผมบางนานะครับอันนี้
่
ก็ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ครับด้านหลังนะครับ ก็จะมีชื่อนักเตะก่อนแล้วก็เบอร์1ครึ่ง แล้วก็ใต้เบอร์ก็คือชื่อทีมนะครับอันนี้มาจากทีมไทยบ้านยูไนเต็ดนะครับผมก็เสื้อก็อย่างที่ผมบอกครับถ้าเป็นเสื้อทีมก็มีเสื้อนักเตะแล้วก็เสื้อผู้รักษาประตูอันนี้สีส้มให้ดูสีส้มนะครับ อันนี้ก็ประตูคนที่2
สีส้มสดมากส้ม
สีส้มสวยเลยครับเนี่ย
สวยมาก
ใครไม่เห็นว่าเป็นประตูนี่ไม่น่าเชื่อเลยนะเพราะว่าเห็นแต่ไกลเลยครับ100 เมตรยังเห็นเลยเนี่ยอ้าว ด้านหลังก็เป็นแบบนี้ครับเบอร์18นะครับ นี่นะครับทีมนี้ ที่แขนที่แขนก็ใส่ได้นะครับ ที่แขนนะครับแขนซ้ายนี่ชอบทานกาแฟครับอยู่คาเฟ่เมซอน <laughs> ส่วนด้านขวาชอบเข้าเซเว่นครับเนี่ยคู่กันอยู่ในปั๊มปตทนะครับหาซื้อได้นะครับเซเว่นกับอเมซอนแล้วก็ความพิเศษก็คือปลายแขนครับมีคลิปสีแดงนะแล้วก็เล่นด้วยตัดด้วยลายธงชาตินะครับ เหมือนกันทุกตัวครับปลายแขนก็จะมีเป็นคลิปสีแดงแล้วก็ปลาย เดี๋ยวให้ดูให้น้องดูใกล้ๆครับโยนไปแล้วครับฟิวรับเลยงานทั้งสองตัวนะครับ เอาไปสองตัวเลยครับ
อันนี้จะเป็นโลโก้ของทีมงานไทยบ้านนะคะ ให้ดูใกล้ๆ งานจริงก็จะละเอียดคมแล้วก็ชัดมากๆนะคะ นอกจากโลโก้แล้วงานเสื้อก็สามารถใส่ชื่อใส่เบอร์ได้ อันนี้ด้วยความที่เสื้อเป็นสีส้มนะคะ พอเข้ากล้องก็เลยจะดูดแสงมาก แต่งานจริงก็คือสีส้มสด สีส้มสดมากๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสปอนเซอร์ค่ะ ให้ดูงานนะคะว่างานจริงนะคะ อันนี้จะเป็นรูปเหมือน เรียกว่าเป็นยักษ์หนุมานอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ ก็คมมากๆงานจริงนะคะ สวยคมชัดมากๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นดีไซน์ที่ลูกค้าให้ทางร้านผลิตนะคะ สวยมากค่ะ สวยมากก็ขอบคุณนะคะ ทีมงานไทยบ้านนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ มาดูกันต่อกันที่งานเสื้อตกปลาค่ะ
เนี่ยตรงนี้ครับเสื้อตกปลาครับ อันนี้เป็นของลูกค้าเก่าครับ พาสวนพึ่งมีแอบนอกใจไปสั่งร้านอื่นด้วยนะ อันนี้แอบงอนนะ แต่พอดีบอกว่าร้านอื่นค่อนข้างเรื่องมาก อะไรไม่รู้ผมก็เลยบอกเอ้ยกลับมาสั่งพี่ก็ได้ครับ สั่งน้าอีกทีนึงโอ้ยขอบคุณคุณมากๆเลยนะครับที่ยังรักและคิดถึงกันอยู่นะครับอ้าวทีมนี้ครับ ชื่อทีมพานสวนพึ่งนะครับ เป็นออกโทนลายพรางสีน้ำเงินดำนะครับ ด้านหน้าก็อันนี้พิเศษก็คือจะเป็นทรงฮูดทรงฮูดก็คือใส่หมวกนี่เวลาไปใส่ตกปลาก็ได้ไม่ร้อนครับตรงนี้เห็นไหมแล้วก็มีซิปตรงนี้รูดได้ แหมเห็นไหมครับ ด้านซ้ายก็โลโก้ทีมนะครับพานพึ่งเอ้ยพานสวนพึ่งแล้วก็ธงชาติไทยนะครับ ส่วนด้านหลังนี่เวลาสวยมันอยู่ด้านหลังนี่ครับ โลโก้อันใหญ่เลยนี่เด่นเลยครับพานสวนพึ่งเห็นไหมครับนี่แบบนี้ ตัวใหญ่ๆที่แขนก็จะมีข้อความนะครับ ชื่อทีมเป็นภาษาอังกฤษนะครับตรงนี้ครับ ตัวสีทองครับพานสวนพึ่งซ้ายอ๋อแขนเอามาจากแขนขวาครับ แขนซ้ายลูกค้าบอกว่าเอาโล่งๆพี่ ไม่ต้องใส่อะไร
ก็ดีไซน์ทั้งตัวนะคะ กราฟิกจะเป็นลายพรางทั้งตัวเลย ด้านหน้าด้านหลังแขนเสื้อรวมไปถึงฮู้ดนะคะ เป็นโทนเดียวกันทั้งตัวเลย แล้วก็ลายพรางนะคะ ให้ดูใกล้ๆนะคะ ลายพรางที่เราทำให้ลูกค้า ก็จะเป็นงานที่ละเอียดคมแล้วก็ชัดมากนะคะ อันนี้คือโลโก้ของทีมงานพานสวนผึ้งนะคะ โลโก้ก็สวยคมแล้วก็ชัดมากๆนะคะ รวมไปถึงงานเย็บนะคะ ตะเข็บงานเย็บของงานเสื้อตกปลานะคะ จะเป็นตะเข็บแบบ2ชั้นนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าที่ได้เสื้อไปก็สบายใจได้นะคะ เสื้อสวยงามแน่นอนนะคะ เนี่ยค่ะจะเป็นตะเข็บแบบนี้เลย แล้วก็งานเสื้อนะคะที่บอกว่ากราฟิกงานจริงนะคะ ก็จะคมแล้วก็ชัดมากๆ อันนี้คือลายพรางเป็นโทนสี ฟ้าน้ำเงินแล้วก็ดำนะคะ ลายพรางโทนฟ้าน้ำเงินดำ คมชัดทั้งตัวเลยค่ะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ ก็คือจุดเด่นของเสื้อตกปลาก็คือเป็นลายของลายพรางแล้วก็ใส่ด้วยโลโก้ทีมที่เป็นโลโก้พานสวนผึ้งนะคะ อันนี้คือด้านหลังที่เรามาขยายใหญ่ พอมาขยายใหญ่กราฟิกงานจริงก็ยังคมแล้วก็ชัดมากๆ เนี่ยค่ะ อันนี้คือคุณภาพงานที่ ตั้งใจทำให้ลูกค้าสำหรับทุกทีมนะคะ ให้กราฟิกสวยคมแล้วก็ชัดที่สุดสำหรับทีมสุดท้ายนะคะ เป็นเสื้อโปโลค่ะ
เป็นเสื้อเรียกว่าเสื้อทีมแล้วกัน อันนี้น่าจะเป็นเสื้อของบริษัทนะครับ เอาไปใส่เวลาออกงาน นะครับ ของทีม S10U นะครับ เกี่ยวกับการดูแลบ้านนะครับเนี่ย S10 Home Care for You นะครับ เป็นเสื้อพิมพ์ลายคอปกโปโล ปกอันนี้ก็จะเป็นปกเหมือนกับเขาเรียกว่าปกกำมะหยี่เวลาใส่ไปข้างนอกก็จะดูดีนะครับ ดูแบบเฮ้ยดูโอเคสวยอะไรเงี้ยเวลาใส่ทำงานนะครับ ก็ด้านหน้าก็จะมีโลโก้ตัวนี้นะครับ แล้วก็ชื่อด้านขวาจะเป็นชื่อของแต่ละคน เผื่อว่าซื้อตากแล้วจะได้ไม่หายไงเดี๋ยวกลัวพนักงานคนอื่น <laughs> มาขโมยไป
ไม่ต้องกลัวว่าใครพนักงานจะแย่งเสื้อกัน
ใส่ชื่อไว้เลย อันนี้จะเป็นลายพรางเหมือนกันครับ เป็นพรางดิจิตอล เป็นลายพรางนั่นแหละครับ แล้วก็เล่นสีเทาดำข้างหลังก็จะมีชื่อทีมเนี่ยครับพาดเอาไว้ อยากให้ดูใกล้ๆว่าเป็นลายพรางนะครับ ไม่ใช่บางทีเนี่ยก็อาจจะเป็นสีดำสีเดียวหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ
อันนี้คือโลโก้ของทีม
S10U ครับ
ทีม SNU นะคะ
ใช่ไหมถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ
ใช่ใช่ใช่อันนี้เป็นโลโก้นะคะ โลโก้จริงก็สวยคมชัดค่ะ ทุกทีมเราทำให้พยายามให้ชัดมากที่สุดตามคุณภาพของเครื่องพิมพ์นะคะ แล้วก็ลายพรางนะคะ เดี๋ยวให้ลองดูลายพรางว่าจะมองเห็นหรือเปล่า ลายพราง <coughs> ลายพรางด้านในนะคะ ก็จะมีสีของเขาอยู่แล้ว แต่ว่าก็จะมีเล่นสีดำ
อ่าฮะ แล้วก็มีเหมือนกับเป็นลายตารางหกเหลี่ยมครับ อยู่ข้างในอีกทีหนึ่ง
มีลายรังผึ้งซ้อนอยู่ด้านในอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของงานเสื้อ แต่ถ้ามองไกลๆอาจจะเหมือนไม่เห็น แต่ความจริงก็คือมองเห็นเห็นชัดอยู่นะคะ
อืม
ทั้งด้านหน้าด้านหลังนะคะ เป็นลายพรางหมดเลย แต่ลายพรางของงานเสื้อโปโล ตัวสีดำเนี่ยนะคะ จะเป็นลายพรางที่ใหญ่กว่าตัวสีน้ำเงินที่เป็นเสื้อตกปลา
อ่า
เสื้อตกปลาแขนยาวนะคะ สีน้ำเงิน ลายพรางจะเล็กกว่า อยู่ที่ลูกค้าชอบเลย เรามีทุกไซส์ให้ลูกค้าได้เลือกนะคะ ว่าชอบลายพรางแบบไหน หลายมิติก็หลายโทนสีก็ได้ จะผสมน้ำเงินเหลืองชมพูก็ได้ จะสีอะไรก็ได้ค่ะ เพราะว่าในงานดีไซน์สามารถเลือกแบบเลือกสีได้หมดเลยนะคะ ก็ที่สำคัญก็คือเลือกไซส์ใส่ให้เหมาะกับ งานเสื้อของตัวเองได้ อย่างอันนี้ตัวนี้นะคะ ที่ถืออยู่ก็จะเป็นงานโปโลคอปกที่บอกนะคะ
ดูตรงโป
อันนี้คือคอเสื้อ
ดูตรงคอว่าเป็นปกกำมะหยี่นะครับ
อันนี้ก็จะเป็นแบบนิ่มๆ ก็คือปรับได้ค่ะ อาจจะต้องการสูงนิดนึง ลงมานิดนึง ใส่แบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะจับเข้าทรงได้ แล้วก็ที่สำคัญคือเลือกไซส์เสื้อได้นะคะ ให้เหมาะกับคนใส่ให้พอดีที่สุดนะคะ
ก็สนใจนะครับ เสื้อพิมพ์ลาย เสื้อฟุตบอลพิมพ์ลาย เสื้อตกปลา เสื้อทีม เสื้อมอเตอร์ไซค์ เสื้อแข่งเกม อะไรทุกอย่างที่เป็นเสื้อพิมพ์ลายนะครับ ทักมาได้นะครับ ที่หรือโทรมาก็ได้นะครับที่เบอร์ 0634499282 นะครับ หรือทักมาที่ไลน์ก็ได้ครับ ไลน์แอดพูสปอร์ตนะครับ หรือว่าจะเข้ามาที่ แฟนเพจก็ได้นะครับ มีสองเพจครับ ก็คือสนามศุภชุดกีฬา แล้วก็พูสปอร์ตดีไซน์นะครับ เดี๋ยวจะมีตัววิ่งขึ้นไว้ข้างล่างนะครับ วิ่งปื๊ดขึ้นมาให้ดูนะครับ สะดวกช่องทางไหนก็ทักเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับ